สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บ่ได้เห็นหน้ากันโดนพี่น้อง <laughs> สำหรับเสาร์นี้ครับพี่จ่ามาอยู่หน้าคอก งัวของพ่อทอดนะครับพ่อทอดอยู่บ้านทวีผลนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เมื่อนี้พอเพิ่นสิแบ่งปันงัว แม่สาวพี่น้องงัวแม่สาวมีอยู่5 โต ใส่เดียวกันเบิดเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีหลายพี่น้อง <laughs> ถ้าหมุนกับไก่ เพิ่นหลายนะครับหมุนแลน อยู่หลังพี่จ่านี่นะครับ สำหรับเสาร์นี้ก็ มาเยี่ยมคอกงัวพ่อทอนนะครับเพื่อจะแบ่งปันหาโต นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดน้ำกันนะครับ ว่าพ่อทอนเนี่ยเพิ่นสิแบ่งปันงัวเนี่ยเป็นโตจังใดพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ มาเบิ่งงัวน้ำกันพี่น้องครับอยู่กับพ่อทอนมื้อนี้ครับ อยู่บ้านทวีผลนะครับ พ่อทอนมีงัวงามมาฝากพี่น้องหลายตัวเลยพี่น้องพุ่น งัวแม่สาวตรงนั้นเลยครับใส่เดียวกันเลย นะครับใส่เดียวกันเลยมือเพิ่นสิแบ่งปัน ล็อตใหญ่เลยงัวแม่สาวพี่น้องนี่ครับงัวตัวแรก นะครับมีอยู่4ตัวงัวแม่สาวนะครับแยกลูกตัวนึง นี่ครับตัวแรกครับ เป็นงัวปลามันลูกผสมครับพี่น้อง งัวตัวนี้ครับงัวปีกว่า ท้ายสูงอะไรก็พอ
130ครับ
130ครับพี่น้องงัวตัวแรกครับ พ่อทอนเปิดในราคาเท่าไหร่ครับตัวแรก
40,000ครับ
เพิ่นห้องไว้40,000พี่น้องนี่ครับราคา ห้องไว้40,000ต่อรองไหนครับเป็นงัวแม่สาว ไว้กับประมาณปี4 เดือนนะพอเนาะ
แม่นครับ
ปี4 เดือนปี5 เดือนนี่ครับท้ายสูง130บวกลบพี่น้อง นะครับพ่อทอนเพิ่นเปิดไปตัวแรก เพิ่นเปิดไป40,000พี่น้องนี่ครับอุ้ยราคาครับงัวแม่สาว เพราะว่าอนาคตมันก็สิใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ เป็นงัวเครื่องดำครับพี่น้อง เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นี่ครับเป็นงัวบรามันลูกผสมนะครับ งัวตัวเนื้อหนังมันดีพี่น้องงัวตัวแรกครับ ต่างย่นๆครับ งัวสาวเบื้องหน้าตาเพิ่น ประกันขาถกขาถอนนะพอเนาะ
ประกันครับ
ประกันขาถกขาถอนตำหนิพี่น้องงามยืนงามงามพี่น้องเลย นี่ครับงัวตัวแรก นะครับท้ายสูง130บวกลบครับ ลำโตยาวครับบือลึงมีพี่น้องพูน งัวตัวเนื้อหนังมันดีนะครับหนาอยู่งัวตัวหนาอยู่ นะครับนมสีเต่า กีบเล็บงามพี่น้องครับอ่ะเบิ่งรายละเอียดนำกันได้หลายเบิ่งฟังนี่บัด เพิ่นเคยเป็น lumpy skin แล้วเนาะมีอยู่
แม่นครับ มีอยู่ 3
2-3 จุด
1 2 3 จุด
<laughs> 3จุดนิดหน่อยพี่น้องอ่ะแต่ว่าก็เศร้าโดนแล้วนะครับเศร้าโดนแล้วกีบเล็บงามนะครับ นมสีเต่างัวสาวตัวแรก เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ เพจสีดำปึดเลยพี่น้องครับ เบิ่งน้ำกัน บรรยากาศตอนที่ซ้ายครับ เงาหางกลมใหญ่เพจสีดำพ่วงหางสีดำ นะครับตาหลังกว้างงัวตัวนี้ครับหนาหนานะพองัวตัวนี้เนาะ
หนาแห้งครับว่าแต่
ได้หนานะครับ ถ่ายสูง130บวกลบ นะครับ ผู้ใดสนใจกะโทรมาต่อรองราคาเอางัวแม่สาวพี่น้องเปิดห้องไว้40,000ครับ วางเอาเงินกับ3ปลายนี่แหละพี่น้องบอกยังไงรักงัวยังรัก3อยู่นี่ครับหน้าตา งัวบรามันลูกผสมครับพี่น้อง จมูกสีดำเข้มโบฉีกโบแวง นะครับตั้งย่นย่นนะครับ เคยเป็น lumpy skin แล้วนะครับมีโบกีจุดนะพี่น้องเห็นบ่ นมสีเต่านะครับน้ำลางพี่น้อง งามครับพี่น้องลำตัวงามงอตัวนี้ ตาดหลังกว้าง40,000ต่อรองไหนนะพอเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่มันก็ราคาบางขายกัน3ปลายนะ
ครับ
<laughs> เอาต่อรองเอาพี่น้องครับ งอตัวแหลกงอเครื่องดำเพจดำปึดเลยพี่น้อง พ่วงหางสีดำครับ เงาหางใหญ่งอตัวนี้ งอตัวแรก40,000ครับต่อรองได้พี่น้องงอสาวนะครับอนาคตกะ ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็ยังใหญ่มันเต็มที่ งอตัวแรกเด้อพี่น้อง งอสี่โตงอสาวสี่โตมันกะที่ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันจะเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องเบิ่งรายละเอียดไปเรื่อยนะครับ งอตัวแรก นี่ครับแข้งขาใหญ่อนาคตใหญ่อยู่แล้วครับงอตัวนี้ เพิ่นแบ่งปันงอแม่สาวบันงามๆพี่น้อง อ่ะต่อไปครับไปเบิ่งงัวตัวที่สองพอตัวไหนบัดนี้ อ่ะตัวพูดบัดนี้ นี่ครับงัวสาวคือกัน อายุใกล้เคียงกัน <laughs> แต่ว่ามันกะอยากหัวลุ้นจังหน่อยบอกเขาบ่อยากขึ้น
ใกล้เคียงกัน ครับเขาสั่นแห้งตัวนี้
มันที่ขึ้นบ่ละพอเขามันที่หัวลุ้นซ้ำนั่นบ่ ตัวนี้กับปีกว่าครับพี่น้องครับท้ายเท่าไหร่ครับสูง130เพื่อนกัน
130เพื่อนครับ
130อีกแล้วพี่น้องงัวแม่สาวครับตัวนี้ ลำตัวยาวแห้ง นะครับ งัวกสิมันปี4เดือนปี5เดือนนี่แหละครับท้ายสูง130บวกลบนะครับ ตัวนี้ครับพอเปิดในค่าเท่าไหร่ครับพอ
39,600ครับต่อรองได้
39,600พี่น้องเอาครับ39,600ครับนี่คือราคาห้อง พอเพิ่นพยายามห้องสิให้ราคามันบ่คือกัน <laughs> มันจะจำง่ายนะครับเอาเพราะว่ามันงัวมันใส่เดียวกันนะพ่อ
ทำไง ครับใจเดียวกันมัน
ใส่เดียวกัน
ฉันมันก็จำยาก
มันจำยากเอาเบิ่งน้ำกันตัวนี้เขาบ่ค่อยมีพี่น้อง <laughs> นี่ครับเขามันอาจจะเป็นหัวลุ้นก็ได้ขอบหูคลิปหูสีดำจมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหว่ง นะครับกีบเล็บงาม ตัวนี้กับบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ทุกตัวกับบ่มีตำหนิหรอกครับเพิ่นประกันตำหนิให้
นมกะซีเต้างามปานยัง
นมสีเต่าก็พอเพิ่นลำตัวยาวพี่น้อง นะครับเป็นงัวเครื่องดำอีกแล้วผูดดำลางพี่น้อง แต่ละตัวพอมันคัดมากครับ สมส่วนงัวแม่สาว นะเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับนมสีเต่าครับประกันขาทกขาถอนครับ
ประกันครับ
สวงสุดสวงจมนะครับ งัวแม่สาวอนาคตกับสิใหญ่ขึ้นอีกพี่น้องท้ายสูง130บวกลบครับ นี่ครับ งัวปีกว่าๆพี่น้อง เปิดไป 39,600นะพ่อ
ครับ
เอาละครับเป็นงัวเครื่องดำเด้อพี่น้อง นี่ครับน่าสนใจนะครับงัวแม่สาว จังน้อย2 ปีนี่ใหญ่พี่น้อง ความสูงกับ440พุ่นแล้วครับ อันนี้คือเพิ่นแค่ปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆปี4 เดือนปี5 เดือน นะครับอีกประมาณ 2-3 เดือนกับบางตัวกับผสมนะครับ งวดวันปี7 เดือนปี8 เดือนกับผสม นะครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำนะครับ นุ่มสีเต่า สดใสครับพี่น้องงัวแม่สาวตัวที่2จำไว้ด้วยครับมันใกล้เคียงกัน <laughs> ตัวนี้สิบอยากมีเขาพี่น้องเอา เบิ่งหน้าตามันครับนี่งัวเครื่องดำ ลำโตยาวครับ ถ่ายสูง130บวกลบพี่น้องไม่มีตำหนินะครับ เป็นตะแพงไร เบิ่งได้หลายพี่น้องครับเบิ่งละเอียดได้หลาย ต่อรองเอาครับ 39,600ครับต่อรองเอาพี่น้องนะครับ เปิดเพื่อต่อนะครับต่อรองเอา คันสื่อไปได้หลายตัวกะ มันก็ลดได้หลายพี่น้อง <laughs> ลดได้หลายนะพอเนาะ
ได้หลาย มันได้หลายครับ
นี่เอาไปกัน 4-5 โตลดนี่
เป็นหมู่กัน
เขาคอกแม่สาวเนี่ยมันใส่เดียวกันพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นแบ่งปันใส่เดียวกันเลยมือนี่ ตัวนี้อาจจะเขาจะขึ้นบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นน้อยนึงเขาก็ได้
มีหยดน้ำแนวย่านบ่ขึ้นยุ่นเนี้ยขึ้นซ้ำนี่นะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาหัวโตที่
สอง
2นะครับ 30,000 เท่ากับพอ 9,600
9,000 9,500ครับ
9,500พอ
หัวตัวที่สอง600 600
600เอา600พี่น้อง600 39,600ครับพ่อแม่สาว
9,600
ปีกว่าๆครับถ่ายสูงดอย
พยายามบ่ให้ทั่วกันก็ยังอยากลงอยู่
ยังหลงอยู่เต็มมันใส่เดียวกันไรนี่ละ
<laughs>
อ่ะต่อไปพ่อบัตรเนี่ย
เอาตัวนั้นครับ
ตัวใดต่อบัตรเนี่ย
ตัวนั้นครับพูด
มาตัวปุ่นบัตรเนี่ย ไก่กระเลี้ยงครับพี่น้องไก่ตีมันก็ไล่ไหล ของลูกเคยดอก <laughs> นี่ครับ งัวเพิ่น ตัวที่3นี่ครับตัวที่3ท้ายสูงได้พอตัวนี้
130คือกันครับ
130คือกันพี่น้องเอ๋ยยังว่าใส่เดียวกันยังว่าเอา ตัวนี้ งัวแม่สาวบามันลูกผสมพี่น้องครับท้ายสูง130บวกลบคือกัน อู้งามเว้ยขอบหูขีบหูสีดำตัวนี้ อยากมาเล่นกับพี่จ่าพ่อนี่เป็นตอนนี้ใสดีอยู่เบิ่งสายตาเพิ่นเด้
ใช้ดีครับงวดตัวนี้ใบได้อยู่
เบิ่งสายตางัวเนี่ยมันเป็นจังไดเนาะเป็นโอ้โหได้ละ ตัวนี้ครับพ่อเปิดด้วยเขานี่
เปิดไป39,500ครับ
39,500ครับพี่น้องตัวนี้
ลดลงมาอีกมวยคือกันสิหลง
ตัวที่3หอยราคามันคือกัน ราคากับเพื่อต่ออยู่แล้วล่ะพี่น้องนะ งัวแม่สาวอีกแล้ว ท้ายสูง130บวกลบครับ งัวปลามันลูกผสมนะครับงัวเครื่องดำอีกแล้วพี่น้อง นะครับงัวเครื่องดำครับงัว กับประมาณปี5 เดือนอีกแล้ว
ครับ
ประมาณปี4 เดือนปี5 เดือนนะพี่น้องอุ้ยหูเพิ่นไหม งัวปลามันลูกผสมครับ จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงนะครับ นี่ครับขอขาสีดำนะครับกีบเล็บงาม งัวเป็นตานิสัยดีดอกพี่น้องคุณ งัวเบิ่งง่ายๆครับเบิ่งสายตา ถ้าสายตาขวางใส่เนี่ยโอ้ระแวงเนี่ยแม่นโลด <laughs> อันนี้นิสัยดีเป็นบือลึงมีอีกแล้วพี่น้องครับน้ำลาง นี่ครับน้ำลางนมสีเต่าแล้วพอเนาะ
นมสีเต้าครับ
ประกันค่าทกค่าถอนที่เก่า
ประกันคือเก่าครับ
ประกันทุกโตแล้วครับประกันค่าทกค่าถอนมาเป็น มาตรฐานอยู่แล้วพวกสวงพวกยังเนาะ
ครับ
นี่ครับ
9,500
39,500ต่อร่องได้พี่น้อง นะครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อเนี่ย หางสีดำครับเพศสีดำ เงาหางกลมใหญ่ครับพี่น้อง ถ่ายสูง130บวกลบครับงัวปีกว่าๆอู้ใส่นี่พี่น้องเลย ราคาเนี่ยมันเป็นตะเหมาแถเนาะพอยังครับ เลี้ยงไปอีก2 ปีมันก็จะเป็นใส่ใหญ่เลยบาท <laughs> 4 โต มันจะใหญ่พี่น้องครับ เขาคอกไป4 โตผมว่าหนึ่งว่าสาวเนี่ย สมกับใกล้เคียงกันแน่นอนนะครับ39,500ต่อรองได้ครับงัวเครื่องดำ งัวแม่สาวปีกว่าๆนะครับ ผู้ใดสนใจกะโทรมาต่อรองราคาเอาครับพ่อทอนเพิ่นใจดี กีบเล็บงามครับน้ำรางมีทุกอย่างพี่น้องนมสีเต่านะพ่อเนาะ
นมสีเต้าครับ
ทุกโตนมสีเต่าเพิ่นมาเพิ่นเบิ่งให้แล้ว นี่ครับเอามาเล่นน้ำบ่ อันนี้ก็น่าสิเป็น เอียงก็ตุ่มเดียกกัดมันจักนะ
แม่นครับ
2-3 ตุ่มนะครับ
บ่ได้เป็นตุ่มลำปี
ต้องพอบ่ได้เป็นลำปีสกินนะครับพี่น้อง แถวบ้านพี่จายังมันมีเป็นเพิ่มนะครับ มันมีเป็นเพิ่ม แดดก็เริ่มแจ่มแล้วนะครับ3 โมงเช้ามื้อนี้ มาถ่ายให้งัวปลาทอนนะครับ ตัวที่3
ที่สาม
39,500แมงวันกระหลายเด้อพี่น้องบินผ่านกล่อง ปัดก่อน นี่ครับถ่ายสูง130บวกลบงัวเครื่องดำ งัวปีกว่าๆพี่น้องงัวอนาคต นะครับผู้ใดท่านใดกำลังหางัวแม่สาวอยู่นะครับ ถึงคิดถึงอนาคตพี่น้องจังน้อยมันทองมันออกลูกมามันกะ ราคาพวกนี้ก็ซื้อไปได้นะครับราคาหลักสามนี่อ่ะต่อไปครับ ไปเบิ่งสี แดงเข้มเลยตัวนี้แดงก็มู
สีแดงเข้มครับ
ปีกว่าข้างกันตัวนี้ก็ได้ <laughs> ปี4 เดือนปี5 เดือนนี่ครับท้ายสูงร้อย ไปก็พอตัวนี้
132ครับ
132บวกลบพี่น้องครับ สีดีกว่าหมูตัวนี้ สีแดงเข้ม ตัวนี้ครับพอเปิดในค่าเท่าไหร่ครับ
39,700ครับ
39,700พี่น้องครับเอาเด้อจำราคาไว้พี่น้อง นี่ 30,000จะมัน700
<laughs> ไม่ค่าอะไรเรียกกัน
500 600ครับนี่ตัวที่4ตัวที่4พี่น้องครับ39,700งัวแม่สาวปี4 เดือนอีกแล้ว ปีกว่าๆครับนี่ตัวนี้ พี่น้องสีงามงัวตัวนี้ครับเป็นงัวเครื่องดำ งัวเครื่องดำทุกตัวเลยบาทเนี่ยโอ้ยแต่ละตัวครับผู้พ่อท่อน ราคาพี่น้องเพิ่นห้องนะครับ39,700ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ทุกตัวพี่น้อง ราคานี่ครับงัวแม่สาว นี่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่น
ครับประกันตำนี้คือเก่าหัวตัว
ประกันตำนี้คือเก่าเขากับมันได้ขึ้นยกขึ้นน้อยนึง
เขาหัดขึ้นหน่อยนึงครับ
มันงัวปีกว่าพี่น้อง อนาคตเพิ่นสีใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ประกันขาถูกขาถอนที่เก่าพอเพิ่นครับ
กันคือเก่า
งัวเครื่องดำตัวแรกก็ขึ้นผมก็ลืมถาม อ๋อตัวที่3มันขึ้น ตัวที่3เพิ่นเริ่มขึ้นอันนี้
ครับเพิ่งเริ่มขึ้นมือเช้าเนี่ย โคมูสนั่นแล้ว
39,700
9,700
นะครับต่อรองได้เด้อนะงัวแม่สาว ไม่ปีกว่าครับปี4 เดือนปี5 เดือนพี่น้องจังน้อยกับผสมครับ อีกเดือน2 เดือนเป็นงัวเครื่องดำ นะครับลำโตยาวพี่น้องงัวตัวนี้ครับ งัวสีแดงไหมสีงาม ประกันตำหนิคือเก่านะครับ งัวสาว นี่ งัวปลามันลูกผสมนะครับ กีบเล็บงามครับนมสีเต่าเนาะ
ที่เท่าครับ
นมสีเต่าคือเก่านะครับ งัวตัวที่4นะครับเด้อตัวที่4 39,700ต่อรองได้ครับงัวตัวที่4พี่น้องสีงามงัวตัว งัวสาวหุ่นยืนงามงามพี่น้อง งัวเครื่องดำ มาถ่ายงัวไห้ปุ้ยใส่ มันก็คือกันแต่ละพอ4ตัว
<laughs>
ใส่เดียวกันเบิดเลยพี่น้องอู้ราคาครับ3ปลายนี่คือเปิดห้องไป3ปลายนี่คือราคาห้องนะครับมันก็ยังต่อรองได้อีก ว่าแม่สาว นี่คือตัวที่4ครับตัวที่39,700ต่อรองได้ นะครับถ่ายสูง132บวกลบนะครับ นี่ครับประกันตำหนิครับค่าโทษค่าทอนพี่น้องสวงสุดสวงจมครับไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ สดใสอยู่เดี๋ยวครับงัวแม่สาว เหยียบเชือกจะคล้องระบัด ว่าได้กินหญ้าอยู่เด้อพี่น้องครับช่วงเช้าๆ ตัวที่4ครับนี่ครับต่อไปครับพ่อเบิ่งตัวที่ 5แยกลูกครับนี่ไล่เพิ่นออกจากห้องแล้ว
งัวแยกลูก
ตัวนี้ท้ายสูงอะไรพอ
128ครับ
128ครับพี่น้องหัวแยกลูกตัวนี้128บวกลบเพิ่นขึ้นมามือใดก็ครับ
ขึ้นมารอบหนึ่งแล้วครับถ่ายอีกรอบนึงประมาณ10 กว่ามือชื่อที่ขึ้
เดือน 10กว่ามือ นี่ครับขึ้นมา
นมาได้มาขึ้นมานี่มัน10 กว่ามือนะ
10กว่ามือแล้วเนาะ
มันผ่านมาแล้ว
เปิดเท่าไหรครับตัวนี้ครับ
บ่ได้สม เปิด 35,000 ครับ
35,000ครับพี่น้องงัวเคยไปดูกับตัวหนึ่งนะพอ
เคยมีลูกตัวหนึ่งครับ
เคยไปดูกับตัวหนึ่งครับถ่ายสูง128บวกลบนะครับ นี่ครับพี่น้อง เคยไปดูแล้วตัวหนึ่งครับขึ้นมารอบหนึ่งครับถ่ายอีก10กว่ามือพรว่านะครับ กับเป็นงัวไทยกลางนะครับพาบามันนะพี่น้องหูกับแพงบามันน้อยนึงนะครับ นี่ครับ งัวเครื่องดำนี่ไซดีครับ ห้องไว้35,000นะครับต่อรองได้ นะครับ35,000ต่อรองได้ นะครับประกันตำหนิเนาะพอเนาะ
ประกันครับ
เป็นจากเขาหุ่มหม้อเลย
นมกับซีเต่าคือเขา
<laughs> ตายแล้วจะไม่กินหญ้า ฝนตกมากะหญ้าเริ่มลายแล้วพอเนาะ
เริ่มหลายแหละเพราะซื้อไว้เลี้ยงอยู่ได้มันหญ้าเริ่มหลาย
เอาดึงมันออกไปห่มไปแดดนะ นี่ครับเพจสีดำพ่วงหางสีดำพี่น้องเป็นว่าเครื่องดำ นะครับ นี่เนื้อหนังใช้ได้เลยพี่น้องถ่ายสูง128ครับ
28ครับ
นี่ใส่ดีพร้อมนะครับ35,000คือราคาห้องนะครับ
5,000 ก็ลองได้
มีลูกแล้วตัวหนึ่งนะพอเนาะ
ตัวนึง
นี่หูลายพี่น้องเลย <laughs> ลำตัวยาวแห้ง
เก็บไปเลี้ยงกินหญ้าย่ำบ้านเขาจังหน่อย
นี่ครับชื่นชอบตัวพ่อพันธุ์ใดก็ผสมเอาพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ ขึ้นมารอบหนึ่ง นี่ครับ งัวเครื่องดำพี่น้อง กีบเล็บงามครับนมซีเต่า งัวเคยไปดูดักตัวหนึ่งครับสดใสเลยเอาไปก็สามารถที่จะ ผสมได้เลยครับนี่เคยมีดูดักตัวหนึ่งนี่ ผสมได้เร็วเลยไม่ต้องทาโดนพี่น้อง สดใสครับงัวเคยไปดูตัวหนึ่ง ถ่ายสูง128บวกลบนะครับ35,000ครับต่อรองได้ครับตัวที่5นะตัวที่5พี่น้อง ผู้ใดสนใจตัวใดกะโทรมาหา พ่อทอนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่3ที่ว่ามันขึ้นแล้ว มันเริ่มขึ้นนะตัวนี้
เริ่มขึ้นแล้วมือเศร้าเนี่ย
มันเริ่มขึ้นมาเสาหน่อยตัวที่3เด้อ ตัวราคาเท่าไหร่ก็พอจำไม่ได้
39,500
ตัวที่39,500ดิเพราะมันขึ้นมาเสาพี่น้องนี่มันเริ่มขึ้นมันเริ่มขึ้น พอเพิ่นว่ามันเริ่มขึ้นนะครับ หัวมันปี4เดือนปี5เดือน สนใจตัวใดครับโทรมาหาพ่อทอนนะครับมือนี้ก็อู้มีตัวงามพี่น้องเลยหัวเสา มีตัวงาม นะครับ ใส่เดียวกันเบิดเลย หัวสาว4ตัวนี่นะครับ สนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อทอนครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ราคาไก่เคียงกันเบิดเลยพี่น้องราคาห้องไว้3ปลายเบิดเลยนะครับ ยังต่อรองได้ หรือท่านใดพอมีเงินเนาะพอเนาะ
ครับ
เหมาไปเลยงัวแม่สาวนี่4-5ตัวนี่
ครับลดให้หลายๆครับ
ลดให้พิเศษเลย นะครับลดให้พิเศษเลย เอาไปอยู่น้ำกันพี่น้องงัวแม่สาวครับอนาคตกะ มันกับผสมไก่เคียงกันเลย <laughs> เอาสำหรับเสาร์นี้ครับพี่จ่าพาพี่น้องครับมาเบิง งัวงามอยู่กับพ่อทรครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจตัวใดก็โทรมาหาพอเพิ่นครับมาต่อรองราคาเอานะครับเด้อ บ่ต้องเกรงใจเพิ่นใจดีนะครับ สำหรับเสาร์นี้พี่จ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม